สวัสดีครับ อยู่ที่รวมทรัพย์ฟาร์มนี่แหละครับผม วันนี้มีอะไรมาให้ดู ไม่ได้ทำคลิปมานานครับ ไม่มีอะไรจะมาเล่า มันมีแต่เรื่องเก่าๆใครๆเขาก็เล่ากันละ พอดีวันนี้ มันมีอะไรใหม่ ก็เลยอยากจะพามาดู ใหม่แค่ไหน ใหม่ใหม่ก็คือเพิ่งคิดได้ด้วยซ้ำไปครับ คิดได้วันนี้ก็ทำวันนี้เลย คือ ผมว่าหลายคนคงเจอปัญหานี้นะ เรื่องเกี่ยวกับที่ให้น้ำที่ให้อาหารคือหลากหลายหลายวิธีที่จะทำนะครับ ใส่จุกน้ำก็แล้ว ใส่ถ้วยใส่อ่างก็แล้ว <coughs> ขออภัย ปัญหาที่เกิดนะครับ กับการวางถ้วยน้ำอ่างน้ำแบบนี้นะครับ เนี่ยถ้วยน้ำแบบนี้นะ อันนี้ถ้วยน้ำนะครับ ผมใช้อ่างดินเผาตอนนี้ก้นกว้างไม่หกไม่คว่ำง่ายก็จริงอยู่ แต่ขี้เยี่ยวเรื่องปกติครับ ต้องล้างทำความสะอาดทุกวัน แล้วเพราะว่ามันอยู่ต่ำแล้วจะ ถ้าเอามาตั้งขึ้นสูงหน่อยก็มีโอกาสที่จะโดนมันผลักตกผลักหล่นลงไปนะครับ ผมก็เลย คิดอะไรมาใหม่ เนี่ยเดี๋ยวพามาดู นี่ ที่ให้อาหารแบบแขวนนะครับ ตอนนี้ผมให้น้ำอยู่นะ มันเป็นยังไง ก็คือเดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมใส่ให้ดูก่อน หลังจากนั้นตอนนี้ผมใส่น้ำนะครับ ใส่น้ำเป็นแก้วนะ เวลาเราให้ไป มันจะอยู่ ลักษณะนี้นะครับ มันจะอยู่ลักษณะนี้ คือแขวนลอยอยู่ ไม่ได้วางไปกับพื้น มืดไปไหมเฮ้ย เอาล่ะ ก็คือ มันจะทำให้เรา เดี๋ยวเอาแสงหน่อยเนาะ มันจะทำให้มันแขวนอยู่แล้วก็ทำให้หนูมันลากไปลากมาย้ายที่ย้ายทางไม่ได้ เพราะมันแขวนอยู่กับด้านข้างนะครับ อันนี้แหละคือข้อดีของมัน ทีนี้พอมันไม่ได้วางอยู่กับพื้น แล้วมันไม่มีฐานรอง หนูมันก็ขึ้นมานั่งขี้นั่งเยี่ยวใส่ถ้วยน้ำด้วยอาหารเราไม่ได้นะครับ การทำแขวนแบบนี้ กรณีที่ มันมีหนูหลายตัว เราต้องการจะให้อาหารเพิ่มขึ้น ดูดิครับ รอบๆเนี่ย แล้วก็แขวนเข้าไปสิ1อัน2อัน3อัน4อัน แขวนได้เพิ่มครับผมทำให้หนูมีพื้นที่กินอาหารเพิ่มขึ้นโดยที่ไม่แย่งอาหารกัน นะครับ อันนี้คืออย่างหนึ่งแล้วนะ ข้อดีแหละ สามารถเพิ่มได้ไม่จำกัดจะใส่3อัน4อัน5อันได้หมดนะครับ แล้วก็ทีนี้ เวลาเราจะให้น้ำให้อาหารก็ง่าย ปกติเราก็เทจากนี่หยิบขึ้นมาหยิบจับใช้ที่คีบที่อะไร ก็ยุ่งยากอยู่ประมาณนึงนะครับ แต่พอถ้าทำแบบนี้เข้าไปปั๊บ มันก็มีที่แขวนอยู่ข้างบนเนาะ แล้วก็ ถอด ยก ได้ใช่ไหมครับ มาเติมน้ำข้างบนนี่ก็ได้ นะ เดี๋ยวทีนี้ มันปลดยังไง ทำไมผมใช้แก้วกาแฟใหญ่ๆที่มันมีหู ผมวางแผนไว้อย่างนี้ครับ มันจะมี หูกาแฟใช่ไหม เนี่ย แล้วเราก็ ขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ เนี่ยเห็นไหมครับมันจะมีช่องเข้าอ่ะ แต่พอเราเอาลงไปนะครับพอเราโอ้ย แจ้งแสงสว่างเยอะไปหน่อยเนาะโอ้ยถ่ายคนเดียวก็ทำคนเดียวก็ยุ่งยากเนาะ นี่พอลงไปใช่ไหมครับ มันจะคาบหนีไม่ได้นะ พอเราสามารถ ยังไง บิดหลบไปได้ครับ เดี๋ยวขอแป๊บหนึ่งขอวางกล้องแป๊บหนึ่งเดี๋ยวบิดก่อนเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่ง นี่เห็นไหมครับ เราก็บิด ย้อนมาอีกทางหนึ่งไอ้ตัวเนี้ยมันก็จะโดนเหล็กที่รัดขอบข้างบนเนี่ยขัดไว้ โดยทำให้หนูมัน คาบแก้วเราหนีไม่ได้แล้ว นี่เป็นไงเจ๋งไหมล่ะ บางคนบอก เนี่ย ไปเห็นไอเดียนี้มาจากร้านก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมแล้วก็ มีส่วนครับผสมเข้าไปกึ๊บ เป็นไง ได้เลยโดยไม่ต้องดัดแปลงอะไรยุ่งยากครับฝาปิดเหมือนเดิมได้ไหม ปึ๊บ ปิดได้เหมือนเดิมครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวผมจะทยอยทำ วันนี้มันทำแค่ชิ้นเดียวอ่ะผมลองทำชิ้นเดียวมาดูก่อน ผลมันก็ต้องทดลองใช้ดูก่อนวันพรุ่งนี้จะมาดูอีกทีว่าหลังจากเราทดลองใช้แล้วหนูมันจะมาอึมาขี้มาเยี่ยวใส่ไหม ขอดูผลสัก 2-3 วันครับถ้ามันดีขึ้นก็จะพัฒนาแล้วก็ปรับปรุง ทำให้หมดเลยใส่ถ้วยใส่อาหารแบบนี้ให้หมดเลย ผมว่าแจ๋วแน่ๆของใหม่ของวันนี้ครับ ว่าไอเขาเรียกว่าอะไรดีผมยังไม่มีชื่อเลยนะ ใครมีชื่ออะไรดีๆลองแนะนำหน่อยเหมือนกัน โมเดลรวมทรัพย์ฟาร์มสำหรับแขวน ให้น้ำให้อาหารหนูนะครับ ในถ้วย มันหกมันคว่ำง่ายในแก้วมันยิ่งล้มง่ายถ้าเราหาที่ตั้งที่ล็อกไม่ดีเจาะอิฐบล็อกวางอย่างโน้นอย่างนี้สิ้นเปลืองอุปกรณ์ยกหนักเยอะแยะ ทำเป็นชิ้นอย่างนี้ครับ จะดอกยกย้ายเปลี่ยนจุด ทำความสะอาดง่ายได้เหลือเกิน รวมทรัพย์ฟาร์มยินดีนำเสนอ สวัสดีครับ